ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเนาะแอ้แงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายสินสิพามาเก็บบักเขือเคียเนาะไปใส่ตำบักหุ่ง หลายคักพี่น้องแดงคับเลย <laughs> เต็มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะหน้านี่บักเขือเคียบ้านเฮาหลายคักบักเขือเทศ เพิ่นก็เอิ้นเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นบักเขือเคียเนาะ หลายคักหลายแน่ เต็มเลย เป็นแต่อ่อนซ้อน หลายกับพี่น้องหลายอีหลีอีหลอ หลายคัก สุกแดงเต็มต้นอยู่มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาไปใส่ตำบักหุ่งเด้อ เอาไปใส่ต้มปลา หลายคักหลายแน่นี่ยายสินสิพามาเก็บเอา เก็บไปขายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หลายหลาย ยามมันหลายมันก็หลายคักเนาะพี่น้องเนาะ แดงสะพังเต็มต้นเลย สตรอเบอรี่อีสานมาอีกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ คักแน่หลาย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย สะออนหลายปะดู มึงทวนนี่ดูพี่น้อง งามคักงามแน่ พี่น้อง แดง ชมพู่แก้มแหม่มว่าแมนเด้เขือเทศแก้มแหม่ม หลายคักพี่น้องหลายอีหลี สะออนหลาย แดงเต็มต้นอยู่ บ้านใดก็สิเบื่อดึกเนาะพี่น้องเนาะยามนี้เนาะ พี่น้องเฮาปลูก กิน นั่นนี่ เดี๋ยวไปใส่เต็มไปเบิดเลยยายสินสิพามาเก็บมื้อนี้ เก็บไปแจกพี่แจกน้องเฮากิน ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นก็บ่มีเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อกินอยู่เพิ่นก็สั่งอยู่ เต็มไปหมดเลย หลายคักหลาย มื้อนี้ยายสินสิพามาเก็บเอาไป ตำบักหุ่งเนาะ ไปให้ ลูกค้านำ มาดูพี่น้อง <laughs> สอนหลาย แดงจึงครึ่งเลยเบิ่งดูพี่น้อง หลายคักแท้ๆ หลายหลายเนาะค่ะเนาะ เอ้ยมันเนี่ย ยามมันหลายมันก็หลายเนาะค่ะเนาะ ยามบ่มีมันก็บ่มี หลายคักหลาย เป็นตาสะอ่อนแดงไปเบิดว่ะ ยามสุกมันก็สุกพร้อมกันไปเบิดเนาะค่ะเนาะ แต่แนวเดียว ปลูกไว้หน่อยๆนึงเด้อค่ะบ่พอยี่สิบสามสิบต้นนี่แหละหลายคักหลายเนาะ สะออนหลาย ยามมันอึดสี่ห้าหมากถึงได้ค่ะสิบบาท ยามนี้บ่อึดบ่อยาก แฮงอึดแฮงอยากเนาะพี่น้องเนาะ แต่เก่าเพิ่นว่า แฮงอึดแฮงอยาก แฮงบ่อึดแฮงบ่อยาก เด้อคันบ่มีตำบักหุ่งสั่งมาเด้อยายสินสิฝากเคอรี่ไปให้ พี่น้อง เอาคุมาใส่ก็เต็มคุเอากระตามาใส่ก็เต็มกระตา ซ่อนหลายแต่ละหน่วยแต่ละพวงเนาะ สะออนแฮง แม่ค้าทั้งใดเนาะมาสั่งในเปียงเราบ่ขี้เคียนนี่มาหลายก็เป็น สะออนเนาะค่ะเนาะสะออนหลาย เดี๋ยวไปใส่มีแต่บักขี้เคีย นี่เนาะค่ะเนาะ โผดท้าย ออนไลน์ ไต่เต็มคุหมอกกอกเลยพี่น้องเลย หลายคักหลาย งามงาม ยังเก็บบ่ บ่ทั่ว ยังแดงเต็มไปนี่ขนาดอุ้มนี่ต้นเดียวเด้พี่น้องนี่ หลายคัก แค่สิเก็บหน่วยแดงมันละ อย่าหน่วยเขียวมันเนาะ โอ้ยว่ามันคักแห้ง อีกสองสามมื้อก็สิแดงจึ้งครึ่งอีกแล้วค่ะพี่น้อง บางคนก็มักเขียวๆเนาะเนาะ มักดิบๆ เฮิมๆ มักบ่คือกัน บางคนก็มักแดงๆ หลายคักหลาย คิดเห็นยามบ่มีเด้ ซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สะออนหลาย ก็สิร่วมร่วม <laughs> กองกันไว้อัน พี่น้อง มีแต่ใบเอ้ยบ่แม่นมีแต่หมาก ดกคักดกแน่นะพี่น้องแต่ละท่วน นี่พี่น้องแต่ละท่วน ทั่วกันเป็นปุ่มเป็นเป๋าเนาะ เด้อพี่น้อง สะออดหลาย แดงไปหมด เต็มไปเลยพุ่นแต่บักเขือเคีย สะออน สะอื่น หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะยามหลายก็หลายคัก มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเยาะแอะแงะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ยายสินก็สิพาไปเก็บ เขียเคียไว้มื้ออื่นมื้อรุ่นมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ยายสินเราก็ปลูก ผักหอม ตืมไปไว้ตืมไว้อีกก่อน มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีเนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สะออนอากาศค่ะ